แรกนี่จิมาอันเฮ็ดพันข้าวปุ้นหรือว่าพันป่าแหละนี่กำลังปิ้งป่าอยู่บ่สุกเถื่อ
มีปลา
กำลังปีอยู่
อะไรเนี่ย
ปลานิล ปิ้งปลานิล
ซื้อมาโลเท่าไหร่นี่
โล80 บาท ปิ้งปลาบ่ทันสุกเถื่อนี่เฮาปิ้งปลาแล้วนี่เฮาก็ไปเตรียมน้ำจิ้มไว้
เรา ปลานี่เราทำยังไงมั่งเนี่ยเราขอดเกล็ดก่อนเหรอ
เจ้าเฮาเอาอันเกล็ดออกเฮาก็เอาขี้ออก
แล้วอะไรยัด
แล้วก็เอาเกลือทาหน่อยหนึ่ง
ไม่ได้ยัดอะไรในกระเพาะมันเปล่าเนาะ
บ่ได้ยัดเจ้า
ก็ปิ้งไฟอ่อนๆด้วยถ่าน
เจ้าไฟอ่อนๆด้วยทาน
ไฟกลางๆแบบนี้
ทาเกลือหน่อยหนึ่ง
ปิ้งไปปิ้งมาประมาณสัก
เจ้า
ครึ่งชั่วโมงสุกไหม
ก็เบิ่งอยู่ที่ไฟนั่นแหละเฮาก็กะด้วยสายตาว่าสุกหรือบ่สุก
นี่จุดเด่นของไอ้พันปลาเนี่ยก็คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเจ้า
ไปดูน้ำจิ้มกันนะครับ นี่ครับน้ำจิ้ม อ่ะน้ำจิ้มนี่ ใส่อะไรบ้าง
น้ำจิ้มก็มีอัน
ไล่เรียงกันไป
กระเทียม
กระเทียมนี่ประมาณ
เผ็ด
1 2 3 4 5
ว่าแต่เฮาอีเฮ็ดไร่เฮ็ดน้อยว่าเฮากะเอา
ปลาสามพี่ปลาสามตัว
ปลา 3ตัวเจ้า
ปลาสามตัวก็กระเทียมตัวนี้
แล้วก็มะเผ็ดนี่ เนี่ย
25 เม็ดดาว
ขี้หนู
ก็ใครชอบเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เผาเผ็ดก็ เจ้า แล้วก็มีขิงอีก
แล้วก็ ใส่ขิงด้วยเหรอนี่ขิงหรือ
ซอยขิง อันนี้ขิงลาวขิงแข็งบ่แม่นขิงแมว ที่เพิ่นฮ้อง
ขิงลาวคืออะไรขิงแง่งเล็กๆเหรอ
แง่งเล็กๆแล้วมันจะหอมหอมเนี่ย
แล้วเรามีขายไหม
แล้วมันจะเผ็ดมีอยู่เฉพาะเมืองลาวของขิงลาว
อ๋อเหรอ
กินมันจะสุ่นมันจะเผ็ดมันหอมดี
เดี๋ยวดมหน่อยดิ หอมเอ้ยนี่กระชายไหมเหรอ
ขิง
อ๋อขิง ขิงหอม
เอามาผิดกะเบิ่งเอามาผิดกะ
บ่ผิด
อืม
ขิง
แล้วไงต่อ
ขิงลาว
สั่งหมดเนาะ
แล้วมี ถั่วนี่คือ
เจ้ามักถั่วดิน
ถั่วดินลาวเขาเรียกว่ามะถั่วดิน
ไข่ต้ม เจ้าถั่วดิน
แต่ก็คือถั่วลิสงที่เอาไปคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้าเอาไปคั่วเรียบร้อยแล้ว
ใส่เลยหรือใส่ทีหลังนี่
ใส่พร้อมกันนี่แหละแล้วเราจะบ่ใส่เกลือเราจะเอาน้ำตาลใส่ตำบ่ให้มันกระเด็นบ่ให้มันฟง
อ๋อ นี่ครับสำเนียงของลาวหลวงพระบางแล้วก็ใส่เลยไหมหรือไว้ทีหลังถั่ว
เจ้าใส่เลยก็ได้
เดี๋ยวตามให้นั่นก่อนดีกว่า
มันสุก
ก็ ใส่ถั่วดินตามไปนะครับ จุดเด่นของพันปลาเนี่ยอยู่ที่ชุดผัก นี่ครับชุดผักที่เตรียมไว้นะมีผักอะไรบ้างเนี่ยพี่วอน
มันบ่มีผักกาดกำซื้อแล้วมันบ่มี
หอมผักชี
เจ้าต้นหอมผักชีผักสลัด
แล้วก็ ผักสลัด3อย่าง
เจ้า
แล้วนี่คือข้าวปุ้น
อันนี้ก็คือข้าวปุ้นแล้วก็ผักกาดดองผักกาดส้มนั่นแหละ
ผักกาดดองผักกาดดองนี่กินคู่ไปด้วยเลยใช่ป่ะ
เจ้าเอาใส่ในคำที่เรากินนั่นแหละ
แล้วก็
หั่นเข้ากันไป
จุดเด่นของน้ำจิ้มพันปลาต้องใส่ไข่ต้มไปด้วยนะเราเตรียม
เจ้าใส่อันเนื้อไข่แดงไปนำ
เขาเตรียมไว้แล้วทางนู้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ต้มไปด้วย
เจ้า ใส่ไข่ต้มไป
แต่ว่า
ใส่ให้มันข้น
ต้มรีบร้อนไปหน่อยทำให้ไข่เนี่ยมันไม่สุกนะครับก็เดี๋ยวดูว่าใช้ได้มากน้อยขนาดไหน
มัน บดไข่แดงใส่น้ำให้มันอัน
ไข่แดง2ใบ
เจ้า มันจะเข้มข้นแล้วมันก็จะอันแซ่บ
พันปลาเนี่ยเขากินกันในโอกาสไหนบ้างนะ
กะพี่น้องสร้างสรรค์หมู่คู่เมี่ยงสุ่มกันกินกันเฮ็ดกินกัน
แล้วหลวงพระบางเป็นหลักนะ
เจ้า
หลวงพระบางหงสา
ประเทศลาวนี่เป็นหลักเลยแหละพันข้าวปุ้น เป็นห้องพันข้าวปุ้น
อ้าวเหรอไม่ใช่พันปลาพันข้าวปุ้นเหรอ
ห้องพันข้าวปุ้นเจ้า
เอาเรียบร้อยแล้วไงต่อทีนี้ ก็ช้อนออกมาครับ ช้อนน้ำจิ้มออกมา คงอร่อยแน่นอนไม่ได้ ชิมอ๋อจะแข็งๆเป็นแบบถั่วอย่างนี้นะ
เจ้าแต่เขาก็เอาน้ำซะตัวนี้
ทีนี้จะไงต่อครับดูครับ
น้ำใส่นี่จ้ะ
น้ำล้างครกที่เป็นสูตรเดียวกันทั่วประเทศนะครับ เขาจะใส่น้ำล้างครกลงไปเพราะว่ามันเสียดายครับ พวกเศษของอะไรพวกนี้นะ
<laughs> มันเหนียวมันติดอยู่นี่สิได้
เสียดาย ก็ทุก วัฒนธรรมบ้านผม ตำน้ำพริกกะปิเองก็เอา น้ำล้างครกใส่เหมือนกันอันนี้ก็คนลงไป
เอาน้ำก็ต้องเอาอันน้ำต้มสุกแล้วถ้าว่าน้ำเย็นก็ยันเจ็บท้อง
เรียบร้อยครับน้ำจิ้มก็จะออกมาเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
เดี๋ยวไปดูกันตอน
เดี๋ยวใส่มะนาว
ปรุงมะนาวก่อน
มะนาวอีก
เดี๋ยวผมมิสเตอร์ฮอสเซียนะครับจะไปชิมตอนจบทีเดียวตอนนี้ก็ให้ พี่วอนซึ่งเป็นมืออาชีพด้านนี้แต่นิดเดียวพอครับวันนี้จะกินเยอะ ผงชูรส หรือแป้งนัว
เป็นนัว
ถ้าเป็นภาษาเวียดนามคือหมี่จิ๋นนะครับ
น้ำปลา
แต่ถ้าเกิดว่า
เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่เกลือก็ใส่น้ำปลาไล่นิดนึง เอามาเป็นเสียหน้าตาล
แต่ทุกประเทศเนี่ยบอกอายุโมโตะเขาจะรู้อายิโนโมโตะก็คือ
แล้วก็ถ้าปลาสุกแล้วก็สินะ
ผงชูรส
โอเค
เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไป
ถ้าปลาสุกแล้วก็ไปกินกัน
รอชิมทีเดียวนะครับเดี๋ยวรอปลาสุก
เจ้า หยุด
นะครับ
มากินพันข้าวปุ้นนำกัน เลยมะนาว นี่พันตัวนี้
เดี๋ยวลองสาธิตวิธีการกินนะครับตอนดูพี่วอนสาธิตวิธีการกินก็คือเตรียม แบบนี้นะครับ
เอาปลาใส่
ปลาใส่
เอาปลาใส่แล้วก็ เอาขนมเสร็จเอาข้าวปุ้นใส่ แล้วก็ เอาต้นหอมใส่ผักชีผักหอมใส่
เดี๋ยว
มันก็ใส่มือเนี่ยผักกาดดองเอาผักกาดใส่ ตักน้ำจิ้มใส่
เจ้าไม่พูดแล้วนะ
น้ำจิ้มเขาตำมา หอมมากกิ๊ก
ชิมดูอร่อยไหม ยอดนะ ใส่น้ำจิ้มอย่างนี้คนทำไม่เป็นก็ประมาณนี้